โอ้ เฮ้ยหกหมดเลยอ่ะทำยังไงดีเนี่ย
ไม่เป็นไรน็อตหน่อย เดี๋ยวเราอ่ะจัดการได้เองนะ นายไปเลย
เออขอบใจนายนะอ้นเอ็นนายอ่ะเป็นคนดีจริงๆ
เฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
อ๋อนิ้วฉัน
มา เดี๋ยวฉันจะไปทำแผลให้ เฮ้ย บอบบี้รดน้ำคนเดียวได้ยังไงเนี่ย มาเดี๋ยวฉันช่วย
เฮ้ยขอบใจมาก เฮ้ยมันมีอีกอันนึงนี่ นายไปหยิบมาช่วยฉันสิ
มาแล้วบอมบี้